สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นแพทย์นะคะ คุณหมอคิดว่า โรคอะไรในที่นี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นแล้วแบบมันเป็นบ่อยเป็นแล้วหายยากคุณหมอคิดว่าโรคอะไรคะ
โรคที่ปัจจุบันนี้คนเราเป็นกันเยอะมากเนี่ยก็คือในเรื่องของโรคภูมิแพ้ เนื่องจากว่านะครับ ใครบางคนเนี่ยที่เคยแข็งแรงดีอยู่พอเจอสารอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายของเราในปริมาณที่มากหรือร่างกายของเราอ่อนแอลงขาดการออกกำลังกายขาดการทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยพอภูมิในร่างกายของเราอ่อนแอลงนะครับมีโอกาสที่จะมีปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าปฏิกิริยาไวเกินเวลาเจอสารที่ไม่เคยแพ้ก็เกิดการแพ้ขึ้นเมื่อเกิดการแพ้ขึ้นร่างร่างกายของเรานะครับจะหลั่งสารที่ชื่อว่าฮิสตามีนออกมาเช่นถ้าเกิดขึ้นตามผิวหนังก็จะมีผื่นคันตามผิวหนังเกิดขึ้น
คันทันทีเลย
ใช่ครับจะเกิดการคันเกิดการบวมของผิวหนังเช่นเป็น โรคผื่นคันตามผิวหนังที่เราเรียกว่าลมพิษก็ได้แต่ถ้าเกิดขึ้นที่เยื่อบุตาก็จะอาจจะมีอาการคันตาแต่ที่เราเจอกันมากๆด้วยความที่ผมเป็นหมอทางด้านหูคอจมูกเราก็จะเจอโรคภูมิแพ้อากาศเป็นปริมาณมากโดยที่จะมีอาการนะครับคันจมูกก่อนแล้วมีอาการจามตามมาแล้วหลังจากนั้นน้ำมูกใสๆนะครับก็จะไหลเป็นจำนวนมากแล้วก็มีอาการคัดจมูกตามมานี่คือนะครับโรคภูมิแพ้อากาศที่คนเราเป็นกันเยอะมากนะครับ
คุณหมอคะแล้วโรคภูมิแพ้เนี่ยเอ่อเกิดจากกรรมพันธุ์ได้ไหมหรือว่าอยู่ดีๆก็นึกจะแพ้ก็แพ้
คือกรรมพันธุ์ก็มีผลอย่างมากต่อคนที่เป็นโรคภูมิแพ้คือกรรมพันธุ์นี่อาจจะเป็นสาเหตุเนี่ยเบื้องต้นก็ได้คนที่ คุณพ่อคุณแม่เป็นเนี่ยลูกมีโอกาสเนี่ยครับเป็นโรคภูมิแพ้สูงกว่าคนปกติทั่วไปแต่ไงก็แล้วแต่ครับโรคนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะป้องกันได้ทำยังไงที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นครับ
นั่นก็คือในเรื่องของภูมิแพ้นะคะและอีกโรคที่น่ากลัวมากๆเลยคนเขาจะค่อนข้างแบบรู้สึกกลัวมากก็คือโรค
ครับ
มะเร็ง
ถูกต้องครับโรคมะเร็งเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคที่ ทำให้คนไทยเนี่ยเสียชีวิตมากมากที่สุดโดยที่ในปัจจุบันนี้นะครับมีคนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งหนึ่งปีนะครับประมาณ หกหมื่นหกพัน ราย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในหนึ่งชั่วโมงก็จะมีคนไทยเสียชีวิตเจ็ดรายด้วยกัน นั่นเป็นเหตุผลว่าโรคนี้เนี่ยถือว่าเป็นโรคที่รุนแรงมากๆเมื่อเราป่วยแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพบว่าเป็นมะเร็งระยะสามระยะสี่ซึ่งโอกาสที่จะหายขาดเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะป้องกันโรคนี้โดยที่เรามีความรู้ว่าจะป้องกันอย่างไรนะจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนไทย ทีนี้ในเรื่องของการป้องกันโรคมะเร็งเนี่ยผมคิดว่าการออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญการหลีกเลี่ยงอาหารบางอย่างที่เป็นเหตุนำนำไปสู่การเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเราก็ต้องหลีกเลี่ยงในขณะเดียวกันก็จะต้องทานอาหารบางชนิดที่ช่วยทำให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัท Agel Enterprise เนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์แนวใหม่จริงๆที่เน้นในเรื่องของการที่จะทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นผลิตภัณฑ์ตัวนั้นชื่อว่า UMI นะครับอยู่ในซองสีเขียวอย่างนี้นะครับนะ
สีเขียวนะคะ
UMI ซึ่งผมมีประสบการณ์ตรงโดยที่มีคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว UMI ไปเนี่ยมะเร็งตับเนี่ย ก้อนใหญ่ประมาณสักสิบเซนแต่ทานผลิตภัณฑ์ UMI ไปเพียงแค่หนึ่งกล่องหรือประมาณสักสองอาทิตย์ หลังจากนั้นไปทำอุลตราซาวด์ซ้ำนะครับปรากฏว่าก้อนมะเร็งตับเนี่ยเล็กลงเหลือประมาณหกเซนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่
เป็นประสบการณ์จริงใช่ไหมคุณหมอไม่ใช่ว่าเรามาแอบอ้างว่ากินแล้ว
ที่เป็นประสบการณ์ ตรงที่ ถูกต้องครับนั่นเป็นความประทับใจที่ ทำให้ผมเนี่ยได้ความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์ของ Agel
คุณหมอคะคุณหมอรับประทานวันละ
ผมรับประทานตัว UMI เนี่ยวันละหนึ่งซอง
ค่ะแล้วอย่างอื่นด้วยไหมคะ
นะ ยังทานผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆอีก สองสามชนิดด้วยกันนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า เอ็กโซ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เรียกว่า มีผลไม้เนี่ยถึงสิบเจ็ดชนิดอยู่ในหนึ่งซองและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระถึงสามร้อยชนิดอยู่ในหนึ่งซองจากการทานแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เรียกได้ว่าเราทานหนึ่งซองเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงที่สุดนะครับจากการทานแค่ครั้งเดียว
แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับร่างกายแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับแล้วนอกจากนี้ผมยังทานผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Heart ซึ่งแน่นอนที่สุดครับเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่เราจะ ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นความดันสูงหรือโรคหัวใจเนี่ย ซึ่งคนทั้งโลกเนี่ยป่วยโรคนี้กันมาก
ไม่ต้องอายุเยอะๆ
โดยทั่วไปก็อายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเราควรที่จะต้องทานผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Heart ทำยังไงถึงจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราแข็งแรงเพราะฉะนั้นถ้าเราทาน Heart ไป Heart ก็จะเป็นคำตอบที่ดีมากๆในเรื่องของการปกป้องโรคหลอดเลือดแล้วก็ปกป้องโรคหัวใจ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทาน
นี่ก็เป็น
เอ็กโซแล้วก็
UMI
UMI แล้วก็
แล้วก็ฮาร์ท
ฮาร์ทสามชนิดด้วยกัน
ตัววันละหนึ่งซอง
วันละอย่างละหนึ่งซอง
วันละหนึ่งซองนะคะ
อย่างละหนึ่งซองเราก็จะหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงโรคนะครับส่วนใหญ่ที่ทำให้คนเราเสียชีวิตได้เกือบทั้งหมดแล้วครับ